คุณ ผมเผาเพื่อนได้ป่ะผมขอเผาเพื่อนนิดนึงได้ป่ะมูเนเนี่ยเขาทำขนมเนาะ เขาทำขนมจะให้ชาวเด็กโบสถ์มันคือเรื่องที่มูเนเนี่ยอยู่ในคอกับโซน่า โซน่าก็นั่งทำนู่นทำนี่ทำการบ้านตอกแตกตอกแตกพิมพ์ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วก็จะได้ยินเสียงมูเนนอัปเดตมาเป็นระยะระยะว่าคุณ ผมเอาคุกกี้ใส่เตาอบแล้วคุณ มันเริ่มจะพองขึ้นมาแล้วคุณทำไมมันพองขนาดนี้ <laughs> ทำไมอ่ะทำไมมันถึงขนาดนั้นน่ะเลยใส่ผงฟูเยอะไปหรือเปล่า ผมไม่ได้ใส่ผงฟูนะอ้าวตายละบ้า
ไฮยา
อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เขากำลังแบบชั่งตวงวัดพอชั่งไปชั่งมาปุ๊บเขาก็ทำเสียงแบบตกใจขึ้นมาว่าซน ตาชั่งมันแกงผม <laughs> โซน่าก็แบบเอาละ ถ้าเป็นแบบนี้ล่ะก็ ส่วนผสมทั้งหมดของนายน่ะก็คงจะโดนแกงหมดแล้วล่ะเพื่อนเอ้ย <laughs> โมเน่น่ะก็เหมือน เอาเกลือออกมาแล้วก็ตวงไว้ มีถ้วยหนึ่งที่ใส่เกลือเพราะว่า เกลือของโมเน่เหมือนจะเป็นแบบที่ต้องบดใช้มือบดเอาอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เลยจะมีถ้วยหนึ่งใส่อันที่บดไว้แล้วอีกถ้วยหนึ่งตวง แต่ทีเนี้ย เขาตวงเสร็จแล้วอันเนี้ยตาชั่งไม่แกงแต่ ถ้วยที่เขาเอาใส่ลงไปในส่วนผสมอ่ะ มันคือถ้วยที่ไม่ได้ตวง
ไฮยา
มันคือถ้วยที่ไม่ได้ตวง แล้วเขาก็ แย่แล้วซน มันจะเค็มไหมนะ มาตอนเช้าเปิดข้อความมีข้อความหนึ่งข้อความถ้วนจากมูเนนเขียนว่าเค็ม <laughs> Golden hour, oh, you slow down time in your golden hour.